ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีครับ คือโครงสร้างเศรษฐกิจของจีนเนี่ย ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ นะครับ ตั้งอยู่บนสมมติฐานของแรงกระตุ้นเนี่ยสามตัวครับ หนึ่งในตัวนั้น ก็คือเรื่องของการส่งออก สอง เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือด้านของอะไรครับนะฮะด้านของเอ่อการลงทุน สามตัวนะครับ การลงทุนในที่นี้คืออะไรครับ สร้าง infrastructure เยอะแยะมากเลยจนกระทั่งมันล้นน่ะ นะครับอย่างไรไอ้อะไรครับ มณฑลบางแห่งสนามบินเนี่ย แทบจะไม่มีเครื่องบินลงเลยแต่ว่าตอนนั้นเป็นเครื่องมือที่ทำให้อัตราการเติบโตของจีนขยายตัวถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับติดต่อกันสามสิบกว่าปีตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนกระทั่ง สองพันแปด แล้วก็โยงมาถึง สองพันสิบสอง หลังจาก สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่สีจิ้นผิงเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคอัตราการเติบโตเริ่มลดลงละ จนกระทั่งก่อนโควิดเฉลี่ยเหลือประมาณหกหรือเจ็ดพอหลังโควิดตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าปีสองปีเนี้ยจะอยู่ที่วาง ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าประเทศจีนตอนนี้ภายใต้สีจิ้นผิงเนี่ย นะครับมันเจอประเด็นปัญหาว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย โมเดลเก่าทวนใหม่นะโมเดลเก่าเนี่ยเน้นตัวกระตุ้นสามตัวการลงทุน Infrastructure สอง ส่งออก กับตัวอสังหาริมทรัพย์ เป็นเขาเรียกว่า growth driver คือเครื่องมือในการกระตุ้นการเติบโต แต่ตอนนี้ เครื่องมือเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ใช้จนกระทั่งหมดแรงแล้ว ในภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า total factor productivity ผลิตภาพรวมเนี่ย มันใช้อยู่ทั้งเรียกว่าอะไรครับเกลี้ยงหมดแล้ว นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณี ไม่สามารถพัฒนาต่อได้ ให้มันเติบโต เพราะอะไรครับส่งออกคุณจะส่งได้ยังไงค่าแรงคุณขึ้นมาอย่างนี้สองส่งออกคุณทำได้ยังไงเกิดการกีดกันทางการค้า เห็นไหมครับทางด้าน infrastructure คุณทำได้ยังไงมันล้นแล้วอะนะครับ ทางด้านของอะไรอสังหาริมทรัพย์มีปัญหา เห็นไหมครับ และยังทำให้เกิดอะไรครับต่างประเทศเนี่ยกีดกันทางการค้า เล่นงานทางด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นภายใต้สีจิ้นผิงจึงได้มีการปรับโมเดลใหม่เลย ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โมเดลใหม่นี้นะครับ จะเน้น นะครับนะครับเอ่อสามเอ่อเรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่าที่สีจิ้นผิง dual circulation dual circulation หมายความว่า เดิมนะฮะ พึ่งพาด้านการส่งออก ตอนนี้เราจะคู่ขนานกันไปเลย พึ่งพาภายนอก คู่ขนานกับพึ่งพาภายใน อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้น ไอ้ที่เคยใช้สามตัวการลงทุน investment สอง เรื่องของอะไรครับ ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ นะครับแล้วก็สามนะครับในเรื่องของอะไรครับการ การพัฒนาในเรื่องของ ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ อะไรครับเอ่อ export ลงทุน export housing ไม่ได้แล้ว ตอนนี้มาปรับใหม่ domestic กระตุ้นภายใน เพราะฉะนั้นก็จะมาตุ้นเรื่องของประชาชนของจีนเนี่ย ส่วนเรื่องของการ เขาเรียก saving อ่ะสูงนะครับ พยายามจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นเพราะฉะนั้นนี่คือ domestic อันที่สอง manufacturing ครับ เน้นเรื่องของอะไรครับเน้นเรื่องของอุตสาหกรรม นะครับเพราะฉะนั้นกำนี้กำลังเน้นเรื่องอุตสาหกรรม นะครับกับตัวสุดท้ายนะครับ เน้นเรื่อง carbon neutrality เพราะฉะนั้นประเทศจีน จะเน้นเรื่องอะไรครับ ทางด้านของ พลังงาน ทดแทนทวนใหม่นะครับโมเดลใหม่เนี่ยจะประกอบด้วยสาม หนึ่ง ก็คือเรื่องของอะไรครับ domestic กระตุ้นกำลังซื้อภายใน สอง อุตสาหกรรม กับตัวที่สาม carbon neutrality ทีนี้ในการกระตุ้นนั้น growth driver อ่า ก็คืออะไรครับ ตัวขับเคลื่อน มีสามตัวครับ ตัวที่หนึ่ง เรื่องของอะไรครับ อี วี รถไฟฟ้า ตัวที่สองแบตเตอรี่ ตัวที่สาม พลังงานทดแทนครับ เพราะฉะนั้นประเทศจีนตอนนี้ กำลังเปลี่ยนโมเดลใหม่เพื่อเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับทวนใหม่นะครับถ้าเป็นสินค้าสามตัว อี วี สอง แบตเตอรี่ เป็นพวกเทคโนโลยีสูงนั้นนั้นกับอีกตัวหนึ่ง คือเรื่องของพลังงานทดแทน เพราะฉะนั้นเขามองว่าตัวเนี้ยคือหัวใจสำคัญที่จะกระตุ้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือการกระตุ้นอันนี้นะครับ ก็จะเน้นให้ประเทศจีนเนี่ย เป็นอเมซอน ไอ้งงว่าอเมซอนมันขายอะไรตอนแรกขายหนังสือเดี๋ยวนี้ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า บริษัทจีนจะผลิตทุกอย่างที่ขวางหน้าในทางอุตสาหกรรม เพราะรู้แล้วครับตัวนี้จะทำให้จีนเนี่ย อัตราการเติบโตเศรษฐกิจสามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเน้นอุตสาหกรรม ทีนี้สัดส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยตอนแรกลดลงนะครับ ในปีสองปีเนี่ย สีจิ้นผิงบอกเลยสัดส่วนอุตสาหกรรมต้องเพิ่มขึ้น ตอนนี้สัดส่วนอุตสาหกรรมขณะนี้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการบอกว่าถ้าเป็นอเมซอนคือ จะผลิตอุตสาหกรรมทุกอย่างที่ขวางหน้า เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ Amazon น่ะขายทุกอย่างที่ขวางหน้านี่เขาผลิตอุตสาหกรรมทุกอย่างที่ขวางหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเน้นตัวเนี้ยเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งอันนี้ก็เหมาะสมนะครับกับประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศเขาเรียกว่า middle income เป็นประเทศเขาเรียกว่ารายได้ปานกลาง เพราะฉะนั้นต้องเน้นตรงนี้ สิ่งที่เป็นเหตุผลที่เขาต้องการเน้นอีกอันหนึ่งคือว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจจีนเนี่ยนะมามาส่วนหนึ่งมันเน้นเรื่องของการบริการ ทีนี้ปรากฏว่าการบริการนั้นมันช่วยมูลค่าเพิ่มน้อยมาก จากการศึกษา ของสถาบัน ในสิงคโปร์นะครับ เขาบอกว่าการผลิตไอ้ตัว ท่องเที่ยวเนี่ยครับ มันสมมติการท่องเที่ยวร้อย นะครับร้อยการท่องเที่ยวร้อยงานนะครับ มันจะส่งเสริมทำให้เกิดอะไรครับเกิดอาชีพใหม่อาชีพนะครับ เสริมเนี่ยครับประมาณสามอาชีพ แต่ว่าถ้าหากว่าทำทางด้านอุตสาหกรรม มันจะเพิ่ม job อีกประมาณยี่สิบเจ็ด พูดง่ายมันส่งสิ่งที่เรียกว่า spill over ไปที่ด้านอื่น เพราะว่าถ้าหากว่ามีเรื่องของ อุตสาหกรรม จะมีเรื่องของอะไรครับ อาร์ แอนด์ ดี จะมีเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ จะมีเรื่องของ engineer เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่จะกระตุ้นได้ดี มันเพราะอะไรครับ มันกระตุ้น spill over ไปที่ตรงนั้น นี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่เขามาเน้นตรงนี้ ทีนี้จีนนะครับ ผลิตอุตสาหกรรมอันนี้ พอเป็นอุตสาหกรรมอันนี้เขาก็มาเน้นจากสามตัวแล้วยังนี้ไม่พอ วันนี้จีนนะครับเก่งครับ ผลิตอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ Advanced Material เห็นไหมครับ จีนทำได้ Robotic หุ่นยนต์ แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งคือ จีนตอนนี้กำลังผลิต เรือสำราญครับ cruise ลำแรกอะ
อืม
แล้วก็สร้างเครื่องบิน เครื่องบินประเภทสำหรับอะไรครับสำหรับพลเรือน แต่ยังขนาดเล็กอยู่ แล้วก็จีนผลิต และตอนนี้จะผลิตเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรเยอะแยะมาก นะครับ ซึ่งจีนเองก็คิดว่าโมเดลนี้ เป็นโมเดลที่เหมาะสม ซึ่งมองในแง่ดี จีนนั่นนะครับจะต่างกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจอปัญหา total productivity factor เนี่ยเจ๊งเพราะญี่ปุ่นตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยแย่เลย ไม่สามารถที่จะสร้างกลไกมาทดแทนความยิ่งใหญ่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตอนนี้แย่ อเมริกาตอนเกิด ต้มยำกุ้ง สองพันแปด อสังหาริมทรัพย์พัง ตอนนั้นอเมริกาก็ยาก แต่จีนเนี่ยถือว่าเก่ง พอมาเจอประเด็นปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือเขาหาทางออก ช่วยกันช่วยด้วยวิธีการใช้โมเดลใหม่ที่อาจารย์พูดถึง โมเดลนี้เน้นอะไรครับ เน้นเรื่องของนะครับ manufacture เรื่องของอะไรครับ เรื่องของ decarbonization นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่ง invest ทางด้าน domestic
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้โมเดลใหม่อันเนี้ยจะช่วยทำให้จีนเนี่ยขยายตัวได้นะครับอย่างน้อยที่สุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อเสียมันคืออะไรครับ สิ่งที่โมเดลใหม่ของจีนน่ะ นะครับไม่สามารถชดเชยกับไอ้ตัวที่เกี่ยวกับ housing กับ export ได้ เพราะฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์ว่าทุกๆปี จี ดี พี ของจีนจะต้องติดลบลดไป ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ก็มองว่าจากนี้ไปเนี่ยอัตราการเติบโตของจีนในโมเดลใหม่เนี่ย จะขยายตัวระหว่าง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยี่ยมมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีโมเดลใหม่ของจีนเนี่ยก็เป็นตัวอธิบายว่าทำไมเศรษฐกิจจีนและเป็นตัวอธิบายว่าทำไมรัฐบาลถึงนะครับให้ความสำคัญกับทางด้านของอสังหาริมทรัพย์เราคุยมันไม่มากเท่าที่ควรเลย และมันควรจะเข้าไปกระตุ้นเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องการทำคือขอให้ตัวอสังหาริมทรัพย์อย่าบานปลายจนกระทั่งมันโอ้เยอะแยะอย่าให้มันไปถึงขนาดนั้นแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะมาดูแลกระตุ้นเพราะว่าไม่อยากจะเจอเดินเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าโมเดลใหม่เนี่ยจะเป็นโมเดลที่สำคัญแต่โมเดลใหม่ตัวเนี้ย มันสร้างประเด็นปัญหา ก็คืออะไรครับ ทางด้านของอเมริกา นะครับกับทางด้านก็มีการกีดกันเช่นเรื่องแข่งเรื่องแบตเตอรี่จากอเมริกาก็กำลังเล่นงานและไอ้โมเดลใหม่ตัวนี้นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาหนึ่ง over over production เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเนี่ยออกมาพูดเลย อเมริกาจีนกำลังสร้างปัญหา over production และจีนเองนะครับมีการอุดหนุนทางด้านอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นจะเกิดปัญหาแน่นอน อเมริกาก็ได้เล่นงานจีนด้วยวิธีไหนไอ้กฎหมายฉบับหนึ่งเขาเรียกว่า Inflation Reduction Act ในนั้นจริงๆคือเรื่องของอะไรครับกฎหมายที่ว่าโดยการลด inflation แต่ในนั้นมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งมันหมายความว่าจะมีการอุดหนุนสีเขียวซึ่งไปกระทบกับจีน กระทบกับ อี ยู เพราะอะไรครับนั่นหมายความว่าเป็นการแข่งขันเพราะฉะนั้นกับจีนเนี่ยจะมีประเด็นปัญหา นะครับสหภาพยุโรปก็โจมตีจีนโดยเฉพาะเรื่อง อี วี เพราะถือว่าจีนเนี่ย over capacity ส่งอะไร subsidy ได้เพราะฉะนั้นก็มีการเล่นงานมาครองก็มีการโจมตีทางด้านจีนก็เลยแก้ลำ ของฝรั่งเศสด้วยอะไรเก็บภาษีเหล้าไวน์ แต่ตัวนี้จะกระทบกับประเทศทั่วโลกเพราะ over capacity ของจีนเนี่ยบวกกับการอุดหนุนน่ะมันจะส่งให้สินค้าเหล่านี้เข้าไปสู่ประเทศประเทศไทยก็โดนด้วยไง ของจีนออกมาเยอะเพราะฉะนั้นไอ้โมเดลใหม่เนี่ยก็ด้านหนึ่งก็ดีอีกด้านหนึ่งก็สร้างประเด็นปัญหาอันนี้ก็มาเกี่ยวข้องกับที่เราคุยกันวันนี้นะเรื่อง shadow banking ทำไมรัฐบาลถึงปล่อยให้มันคาราคาซังเป็นแบบนี้เพราะนั้นค่อยๆแก้และบางเรื่องก็คือปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหตุผลก็คือเขาเองก็ไม่อยากให้ นะเข้าไปกระตุ้นช่วยช่วยช่วยได้ใช้เงินแต่เสร็จแล้วก็กลับไปสู่สถานการณ์ที่เขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกับที่สองนะครับโมเดลเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้โมเดลใหม่นะครับที่อาจารย์ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นจีนภายใต้สีจิ้นผิงกำลังดำเนินมาตรการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อรองรับเป็น reinventing จากไอ้ total productivity นะครับเอ่อเอ่อ total factor productivity ซึ่งมันเต็มแล้วเนี่ยกำลัง reinvent ใหม่ซึ่งถ้าประสบความสำเร็จ นะครับถ้าจีนเนี่ยขยายตัวได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเก่งนะครับในกรณีนี้จะทำให้จีนหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางในปี สองพันสามสิบห้า แต่ถ้าหากว่าเป็นแค่สามในกรณีก็จะไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นบอกได้ว่าในโมเดลใหม่ยังไงยังไงจีนไม่สามารถชดเชยกับสมัยก่อนได้ไอ้อัตราการเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่อย่างดีครับได้ถ้าได้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าอเมริกานะครับเพราะอเมริกาอย่างเก่งก็ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหรือสองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เลวเลยอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมันโยงกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นสรุปครับปัญหา shadow banking ยังไม่จบมันอาจจะมีระเบิดขึ้นมาบ้างอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่จบแต่ผมคิดว่าก็คงจะเป็นแบบนี้ยังไม่จบแล้วก็ค่อยๆมีประเด็นปัญหาแต่คิดว่ามันไม่น่าจะบานปลายไปได้มากมายนะครับเพราะว่าทางด้านจีนรัฐบาลก็มีความสามารถในการที่จะเข้ามาดูแลได้เพียงพอครับกับอีกส่วนหนึ่งที่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ารัฐบาลจีนกำลังใช้โมเดลใหม่ในการพัฒนาประเทศครับ